สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูการสุ่มแจกรางวัลปืน TOXIN ห้า รางวัล อ่า เอาละครับผม ผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมนะครับผม คอมเมนต์พิกเกอร์ ดอท คอม ในการสุ่มแจกรางวัลนะครับ อ่า ขั้นแรกก็ต้องไปที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลง ไอ ดี เอาไว้นะ แชร์ครับผม คัดลอกลิงก์ที่อยู่ของวิดีโอนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้เลย อ่ะ คัดชื่อคนที่ตอบซ้ำนะครับผม เอาแค่คอมเมนต์เดียวนะ แต่ว่าไม่ได้คัดทิ้งนะ คัดเอาให้เหลือแค่คอมเมนต์เดียวครับผม และตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับ สำหรับคนที่มี แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ WinToxin เท่านั้นนะครับผม ที่จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลนี้ทำถูกกติกา มาดูกันว่ามีกี่คน ตอนนี้มีผู้ที่ทำถูกกติกามี แฮชแท็ก ดับเบิลยู อาร์ WinToxin อยู่ สองร้อยเจ็ด คนครับผม เย้ เอาละครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูกันเลยดีกว่าว่า คนแรกที่จะได้ TOXIN จากผมไปคือใคร ใครจะได้ TOXIN ไป ใคร ใครจอห์นวิกครับผม <laughs> ขอบคุณครับผมยินดีด้วย เย้ โอ้ย จะมาตามล่าผมไหมเนี่ย อ่า ได้แล้วคงไม่มาตามล่าผมนะ <laughs> สตรีมด้วยครับผม ว้าว ไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะ โอเคครับผม คัดลอกแล้วก็ไปดูปุ๊บนะ TOXIN ครับผม ปุ๊บ สาม คิว สาม คิว โอเค ไม่มีครับผม อ่า ต่อไปนะครับผม คนที่สองที่จะได้ต่อไปคือใคร อันต่อไปจะเป็นของคุณอาทิตย์บินทยาครับผม ยินดีด้วยนะครับ เย้เย้ อ่า คัดลอกมาครับผม แล้วก็มาตรงนี้ปุ๊บ สอง วี ครับผม สอง วี ไม่มีครับผม อ่า โอเค อ่า ต่อไปนะครับผม คุณ ไอ้คนที่สามที่จะได้ TOXIN ก็คือ ปะปะปะปาม คุณเอเดรียนลัวครับผม congratulations วู้ฮู้ เย้ อ่าครับผม มาวางตรงนี้ วี แปด ครับผม วี เอ็กซ์ วี เอ็กซ์ โอเค ไม่มีนะครับ โอเค ต่อไปนะครับผม อันที่สี่จะเป็นของใคร จะเป็น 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 จะเป็นของโคลิน อาทิตย์มาปังโมครับผม ยินดีด้วยนะครับ เย้ ธนิตไม่ใช่อาทิตย์ เออ ธนิตมาปังโมครับผม อะไรของผมเนี่ย ลิ้นพลาลันกันเลย อ่าครับผม อันที่สี่ แซด เอ็ม ครับผม ไม่มี โอเคครับผม มาดูกันนะครับผมว่าอันสุดท้ายที่จะแจกจะใครจะเป็นเจ้าของมันนะครับผม TOXIN อันสุดท้ายเป็นของ ของคุณแดนทรานครับผม congratulations ยูฮู อ่า เรียบร้อย อ่า คนก็ผ่านไปครับผม yes โอเค บี เจ ไม่มีโอเคครับผมทั้งห้าคนก็ได้เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับอ่าแล้วครับผมแล้วเพื่อนๆก็มาคอยติดตามนะผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยผมจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆนะไม่นานนี้ครับผมสักวันสองวันนี้ผมว่าน่าจะมีอะไรมาแจกเพื่อนๆอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปมันๆแล้วก็แจกของดีๆครับผมให้เพื่อนๆทุกคนได้รับกันรุบรับรับกันนะอ้าวแบบแบบแบบ โอเคครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปจิบน้ำก่อนรู้สึกว่าลิ้นพันคอแห้งกันเหลือเกินครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายเย้ ยูฮู